ทั้งปลาใหม่ปลาเก่า
ไป เอาไป
ไปเลย
เจ้าลงเปิดช่องยูทูบด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแลงวันที่ 25 มิถุนายน 2568 มื้อนี้มาสวนพี่น้อง มาธุระหลายมื้อแล้ว มีโอกาสมาให้อาหารปลาพี่น้อง ปลาไว้ เฮาก็ลงได้ 2 เดือน มีสองรุ่นพี่น้องอยู่นี่ นั่นละ ปีใหม่สิได้จับ นี่ก็เลยถือโอกาสมาให้อาหารปลา ซุ่มกำลังใหญ่ก็มีพี่น้อง ปลา 5 เดือน พอจับ ช่วงนี้ก็ 5 โมงพี่น้อง แดดร่มลมตก อากาศกำลังเย็นสบาย ช่วงยามเย็นนี่ฮ้อนพี่น้อง มันบ่มากินนำกัน บ่มาบ่ได้กินเด้อ เมียเบิดแล้วเด้นี่ มันต้องเพิ่ม มื้อละสองคู่
เช้าแลงมันน่ะ
เช้าสอง
โอ้ มันหนึ่งสี่คู่เลยนะ
เช้าสองแลง
ไปเลยครับ เช้าคู่ เช้าสอง แลงสอง
เพิ่มไอ้เช้าสอง แลงสอง
ครับ
เพราะฉะนั้นบ่พอกินดอก เห็นบ่ ในบ้าน ซุมื้อยังบ่ทันได้กินเลย
หน้าว่าย่างอ้อมเนาะ
บ่ต้องย่างไป วางอยู่หม่องนี่จุดเดียว เข้าใจบ่ เดี๋ยวอีกหน่อยมึงก็ต้องย่างอ้อม ให้มันมากินหม่องนี่จุดเดียว เดี๋ยวมันก็ย่าม มันไปไกลๆ เดี๋ยวมันก็บ่มากินอีก มึงต้องย่างนำมันอีก ต้องฝึกมันอยู่หม่องนี่หม่องเดียวพอ เข้าใจบ่
เอาหม่องนี้เลยมันบ่
เออ นี่ละ มึงบ่ต้องย่างไป มันบ่มาซ่างหัวมัน เดี๋ยวมันก็มากินเอง
มา ฝนตกแล้ว บ่แม่นหรอ
เดี๋ยวมึง
บ่ต้องไปย่างอ้อม เดี๋ยวมึงต้องย่างอ้อม สุดท้ายจะอิ่มบ่อิ่มมาที่นี่ บางเทื่อเฮาย่างบ่ครบ เอาไว้จุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวมันมากินเองมัน
ปลาค่อก็หลาย
เออ มันอยู่ในนี่ล่ะ เดี๋ยวจัดการมันปีใหม่
เอาเบ็ดถิ่มลงไปยังไงก็ได้กินนั่นน่ะ หลายเป็น
ลืมเด้อ อันเช้าสองแลงสอง
ครับ
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้ว ตกแล้ว
ฝนรินแล้วพี่น้อง สิได้ปลูกกล้วยต่อได้บ่นี่ ฝนเฮาริน แต่ว่าสร้างทีมงานก่อสร้างเพิ่นเลิกพอดีพี่น้อง เลิก 5 โมง เฮ็ดสองสามมื้อพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่ง สามมื้อ
สี่มือสองคนบันนี้ดู
บ่แม่นหลังน้อยเลยพี่น้อง กว้างห้องนอน3 เมตร
มาหน่อยแล้ว
3 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครึ่ง นอกซ่านอีก3 เมตรครึ่งคูณ2 เมตร ครึ่งแล้วก็มี ห้องน้ำ แล้วก็มีเพิ่ง สร้างเฮ็ดเร็วขนาดสร้างฝีมือพี่น้องเฮ็ดนี่มือที่3สีแล้วแล้ว เหลือแต่มุ้งกับแอมนี่หน่อย ก็บ่เกินอีก 2-3 มื้อก็น่าสิมาพักอาศัยได้พี่น้อง
แน่นอน
ปูพื้นปูหยังทาสีเรียบร้อย
สุดยอดจ้างสุดยอด
ห้องน้ำเรียบร้อยก็ถือว่าเขาอยู่ได้เลย
สองคนที่มือเป็นลังวันนี้เนาะ
เนาะ พี่น้องโอ้ เร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้องงานเร่งด่วนเพราะว่า บ่ มีเวลาหลายมื้อต้องกลับไปกรุงเทพพี่น้อง อันนี้มาเฮ็ดไว้ให้หลานมาเฝ้า หัวเฝ้าสวน เวลา เว้นยามแลงเมื่อคืนก็มานอนเล่นอยู่พี่แต่ว่ามานอนอยู่พี่เลยล่ะพี่น้อง นอนเฝ้าหัวเฝ้าสวนเบิ่งหัวเบิ่งสวน ตัดยุงตัดหญ้า อาหารปลายามแลงกินเช้า อันบ้านแล้ว
อันนี้ก็
อันบ้านแล้วอาหารปลาไม่พี่เลยก็ได้
ครับผมมาอย่างนั้นแหละนะ
เออมึงนอนพี่เลยมึงต้องมาเที่ยวตากเที่ยวแต่มึงอย่าหอดย่ำมามึงหอดย่ำ
ผมก็สิขอไปกินแต่ข้าวสำหรับบ้าน
ก็นั่นละนั่นละย่ำมันแรงมามึงหอดเวลานั้นก็ตักวานนั้นเลยบ่ต้องไป
นายตุ้มเหนียวขอบ้านมันไอ้อย่างนี้ทั้งรถตู้ไอ้ท้องรถนี่
เอาเขาเราให้เอาเขาไปเพราะว่ามันเสียหายแหละมันเป็นเหล็ก นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดมา3 มื้อ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลูกข้าวก็ป่วยนะ ข้าวปลูกก็ได้ประมาณสัก 4 มื้อ
ยากก่อน
ประมาณ 4-5 มื้ออย่างพี่น้องปลูกไว้
เกิดแล้วอะไรจะเฮ็ด
บ่ทันได้รดน้ำพี่น้องเพราะว่า พื้นที่มันยังน้ำเต็มร่องน้ำร่องสวนพี่น้อง มันปลูกริมๆส่วนกล้วยนี่ก็เอามาปลูกเป็นไม้ ที่เลี้ยงพี่น้องเดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมันก็สิ เป็นโฮมเป็นเงาให้บักพร้าวเพราะว่าคันเฮาบ่ปลูกนี่บักพร้าวมันสิร้อนจัดเพราะมันบ่มีเฮาไม่ยอมยังกี่ไรก็ ยามบ่ายก็มีแดด มีเงาของต้นกล้วยยามเช้าก็มีเงาของต้นกล้วยจังซี่นะพี่น้องให้มันเป็นพี่เลี้ยงกัน นี่ซื้อมากองมาแกกเลยพี่น้องเพราะว่า น้ำมันขึ้นอยู่ในนี่เห็นบ่ยางเหยียบเปไปไปเลยน้ำมันอยู่ในใต้พื้นเพราะว่าน้ำมันอยู่สูงพี่น้อง ร่องนี่สูงประมาณอยู่ในระดับนี่เกือบ2 เมตรเลยพี่น้องลงไปท่วมหัวไปนี่ แมคโครขุด2 เมตร 2 เมตรครึ่งกับรวมทั้ง ร่องมันที่มันเอาขึ้นมาอีก50 เซนนี่เป็น2 เมตรพอดีพี่น้อง มาพี่น้องยังไม่
บิ๊กเอาโฮม บิ๊กเอาโฮมออกมาไว้
กล้วยน้ำว้าพี่น้อง ก็ ว่าสิได้ตัดนี่ก็ประมาณ มะพร้าว3 ปี มะพร้าวใหญ่ กล้วยพวกนี้ก็ต้องตัดถิ่มพี่น้องแต่มันมะพร้าวมันหน่วยเป็นหน่วยแล้วเนาะมันภาษามันสิงำมะพร้าว มาเจให้มะพร้าวบ่ได้แดดพี่น้องเราก็ต้องตัดออกถ้าช่วงนี้ก็ต้องยอมลงทุนซื้อ กล้วย มาปลูกเสริมเพื่อให้เป็นโฮมเป็นเงามันก่อน บรรยากาศก็ฝนปล่อยๆฝนกำลังลุ่งมิดป๊อกแป๊ะแป๊ะพี่น้องอากาศดีๆเย็นสบายเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเขาเด้อเพิ่นเขาเพิ่นนั่ง ได้ยินได้หอมกินเขากินหยังล่มมาเนี่ยโอ้มีความสุขพี่น้อง ความสุขคนเฮามันก็ อยู่กับความพอใจเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องย่างมาทางนี้
เอาหมวกมา ฝนตก
มีกล้องฮ้อน แดดลม
แม่นฝนตก
ฝนตก โอ้ยจะเอาปลามาเลี้ยงเลยเนาะ มะพร้าวกำลังปลูกต้นไหนน้อยพี่น้องนี่ทำนี่กำลังปลูกนี่มันใหญ่หลายมันก็ มันลัง มันปลูกใหญ่หลายก็พอดีปลูกทำนี่กำลังพอดี กล้วยแถวนี่เป็นกล้วยหอมพี่น้องเขาตัดมาจากสวนเขาเองเพราะว่าไอ้ที่ไปซื้อมามันขาดเนาะขาดไปหลายต้น ก็เลยต้อง ซื้อมาเสริม
เฮ้ยแห้งแล้วดิ ฝนตกแห้งแล้ว
นี่นะพี่น้องตรงหน้าไหมบรรยากาศตรงหน้า
พูดอะมาแห้งแล้วดินั่นน่ะวือวือมาแล้ว
อ่ะฝนมาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี้ด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ฝนมาไหลแล้วพี่น้องอย่าพอปิดนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มาก่อนนะมา
ฝนแห้งแล้ว
โอ้เสียงฝนว่าแห้งๆเลย
เออ วือวือมาแล้วพุ่นน่ะ
นี่เด้เขาลบนี่เด้
โอ้ยมันจะไปพ้ออย่างซ้ำนั่น
เอานางโมแมนใต้เอ้แม่ใต้เชียงหน้าเจ้าแม่มันเขาแก้มมันเขาบุกเพื่อนกันด้วยน่ะ นั่งได้นี่น่ะ
นั่นแหละก็ย่านนั่นแหละ
โอ้ยอย่าง
บุญน่ะอืดอืดมาทางไหนบุ
เสียง
เออไปไปขอเมีย
ไปเลยไปเลย
ปลูกมาได้ดอกมือนี่ฝนตกค่ะ
เดี๋ยวนะที่รออยู่ข้าวหนึ่งมันพอโดนดอกตกแน่นี่
ขอเมียก็รถไป เดี๋ยวของมันถือฝนไม่สนิมนั่น
โอเคครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมครับผม